Riding in the full force, running free on my own course, breaking through the remorse. Spirit is invincible, untouchable, higher, never back down, I'm a fighter. Flame is burning brighter, ready to go. No matter what they say, I'm rising every step of the way. Ain't gotta change what's inside of me, originality. Nothing's gonna weigh me down. I ride through it all. I will never fall. Gonna define my reality to be above it all.
วันนี้จะมาพารีวิวรถนะครับ Isuzu All New Mu X ใหม่นะครับ รุ่น หนึ่งจุดเก้า นะครับ Active เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับเอ่อมาดูครับว่าเราแต่งอะไรไปบ้างนะครับสำหรับตัวนี้ครับเอ่อเริ่มตั้งแต่นะครับเอ่อฝากระโปรงหน้าตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ มีไฟ Daylight พร้อมนะครับ รุ่นนี้นะครับกันชนก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับนะครับ แล้วก็เสริมด้วยไฟตัดหมอกนะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ เพิ่มให้เลยนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็กระจังหน้านะครับ เป็นสีดำนะครับ Glossy Black นะครับ สลับกับเทานะครับนะครับทำให้ดูสวยงามนะครับ ดูสปอร์ต แล้วก็ โลโก้ อีซูซุนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ตัวนี้ นี่เลยครับ สวยงามครับ สำหรับรุ่นเริ่มต้นตัวนี้ก็ ให้ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ให้ด้วยนะครับนะครับ แล้วเราก็เสริมไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับ แล้วก็มาดูครับเราแต่งนะครับจากแม็กขอบสิบเจ็ดเป็นขอบยี่สิบนะครับ เป็นแม็กใบพัดนะครับนี่ครับ นี่ครับ เราก็จะมีใส่ดุมล้อสีฟ้านะครับน็อตล้อสีฟ้านะครับแบมโบสีแดงนะครับเอ่อตัวหน้าก็จะมีดิสเบรกให้พร้อมนะครับ ช่วงล่างแบบ เอ่อนี่ครับ ตัวหน้าตรงล่างหน้าครับ แบบเป็น coil spring นะครับ double นี่แบบนี้เลยครับโช้คอัพแก๊สนะครับ ตัวนี้ครับ ก็นุ่มและเกาะถนนเป็นเยี่ยมนะครับ ครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวนะครับ ด้านข้างตัวนี้นะครับ แล้วก็มีบังโคลนนะครับ แล้วก็บันไดตัวนี้ก็จะเป็นที่เหยียบเป็นพลาสติกดำนะครับ แล้วก็จะมี ดำ glossy black เงาแบบนี้ครับทำให้ดูสวยงามครับ ครับ แล้วก็มาชมด้านในเบาะหน้านะครับ เราแต่งเพิ่มนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นเบาะหนังนะครับ สีดำตะเข็บสีบรอนซ์นะครับ แบบนี้ครับ มีเซ็นเซอร์ล็อกกระจกไฟฟ้าพร้อม นี่เลยนะครับ เริ่มแต่คอนโซลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ ตะเข็บสีบรอนซ์นะครับ ความปลอดภัยตัวนี้จะมี เอ บี เอส มี Airbag คู่ให้นะครับ อ่าครับ แล้วก็เสริมด้วยจอนะครับ Android นะครับ แบบนี้ครับ แบบนี้เลยครับ เก้า นิ้วพร้อมเลยนะครับ สามารถเล่นเครื่องเสียงได้นะครับ มีแอร์พร้อมนะครับ ตัวนี้ครับกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ หก สปีดนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ อ่ามีระบบการลื่นไถลนะครับ ระบบควบคุมการทรงตัวนะครับ แล้วก็จะมี นี่ครับ ที่วางแก้วพร้อมตัวนี้ครับ แล้วมีระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับ auto brake hold ให้นะครับ แล้วเราก็ ตัวนี้ครับ เปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ตะเข็บสีบรอนซ์นะครับ แบบนี้ครับทำให้ดูหรูขึ้นนะครับ ตัวนี้ครับสำหรับรุ่น Active ตัวนี้ครับทำให้ดูสวยขึ้นดูน่าขับขึ้นนะครับ สำหรับตัวนี้ครับผมจะพาชมเบาะตอนสองนะครับ ถือว่าเป็นรถครอบครัวที่นั่งสบายนะครับ ตัวนี้ครับ จะพาชมนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ตัวนี้ครับนี่ครับ สวยงามนะครับตะเข็บสีบรอนซ์นะครับ นี่ครับ ภายในก็ถือว่ากว้างนะครับ มีแอร์ตรงกลางนะครับ นี่ครับ อ่าแล้วก็มีสวิตช์ นี่ครับสวิตช์ปิดเปิดแอร์นะครับ อันนี้ไฟในเก๋งนะครับ แบบนี้เลยนะครับ มีมือจับ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยครับ พร้อมเลยนะครับ ครับ อ่าคอนโซลกลางตัวนี้ก็จะหุ้มหนังให้ดูสวยงามขึ้นนะครับ แล้วก็จะมี เอ่อตัวนี้ก็จะเป็น ที่เสียบนะครับ นะครับ พร้อมเลยนะครับ ผมจะเข้าไปนั่งด้านหลังนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วปรับพับเบาะตอนสองได้นะครับ ตัวนี้ครับ นิดนึงนะครับ โอเค นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่านะครับ กว้างนะครับแล้วถือว่านั่งสบายนะครับสำหรับผู้ใหญ่ก็ถือว่านั่งได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ผมจะลองปรับเอนให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้คือปกติ อันนี้ปรับเอนแล้วนะครับนี่ครับ นั่งสบายครับ นี่ครับก็หุ้มหนังอย่างสวยงามมากตัวนี้ครับ นี่เลยนะครับ มาดูนะครับ สำหรับตัวนี้ครับก็จะเป็น ล้อนะครับขอบยี่สิบนะครับ แบบใบพัดนะครับ ตัวนี้ใส่กับคู่กับยางซูแม็กนะครับ นี่ครับ แม็กเลสซิ่งนะครับตัวนี้ นี่ครับ ล้อหลังก็จะมีดิสเบรกให้นะครับ พร้อมเลยนะครับ ก็เป็นช่วงล่างแบบไฟลิงนะครับเกาะถนนเป็นเยี่ยมนะครับ ตัวนี้ครับ นี่เป็นที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ เราสามารถเติมน้ำมันดีเซลนะครับ บี ยี่สิบ บี สิบ แล้วก็ดีเซลธรรมดาได้ด้วยนะครับ นี่เลย มาดูด้านท้ายนะครับ ก็ตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ แบบ T-line นะครับแบบนี้ครับ นี่เลยนะครับ อันนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นไฟถอยที่กันชนตัวนี้เลย ครับสัญลักษณ์ มิว เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็มีไฟเบรกนะครับ แล้วก็มีปัดน้ำฝนนะครับ นี่เลยสัญลักษณ์ ISUZU นะครับ แล้วก็ตัวนี้เราก็ติดตั้งกล้องหลังเพิ่มนะครับ ตัวนี้นะครับ กันชนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ จะมีชายล่างครับที่เป็นสี ดำนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็จะมีหูสลับลากจูงนะครับนี่ครับ อันนี้พร้อมจากโรงงานแบบนี้เลยครับ นะครับไฟท้ายสวยถือว่าสวยมากนะครับ เป็นแบบสามเส้น แอล อี ดี ให้พร้อมนะครับ นี่เลยนะครับ มาดูล้อนะครับ ตัวนี้จาก สิบเจ็ด นะครับ เราก็เพิ่มเป็น ยี่สิบ ให้นะครับทำให้ดูสวยงามขึ้นนะครับ ตัวนี้ ครับ เดี๋ยวจะพาชมนะครับภายในครับ สำหรับรถ มิว เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นรถครอบครัวแล้วก็ผู้ใช้ได้ไปได้หลายคนนะครับ อ่าแผงข้างตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ เย็บตะเข็บสีบลอนด์นะครับ มีเซ็นเซอร์ล็อกกระจกไฟฟ้าพร้อมนะครับ นี่เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นเรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์ก็จะเป็นมีวัดรอบ อ่าความเร็วนะครับ ไมล์วัดอุณหภูมิ แล้วก็เกจวัดน้ำมัน แล้วก็เลขบอกเกียร์นะครับ พร้อมเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้เราก็เสริมด้วยจอ Android นะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ พร้อมเลย เบาะหนังครับ สีดำนะครับ สวยงามมากครับตัวนี้ครับ ชมได้ นะครับ เย็บตะเข็บอย่างสวยงามครับ เข้ากับคอนโซล หน้าแล้วก็เข้ากับคอนโซลกลางนะครับเนี่ยสังเกตเทียบตัวนี้ครับ ส่วนกลางก็จะเป็นได้อันนี้ครับ ดำได้สีบอลครับ จะเข้ากันเป๊ะเลยครับ ครับ ครับสำหรับ มิว เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ อยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพันบาทนะครับ เป็นเจ้าของง่ายๆครับ โปรพร้อมแม็กพร้อมประกันนะครับ ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือติดต่อ Facebook สมนึก ISUZU ออนไลน์นะครับ YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์ หรือเบอร์มือถือนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ครับ ขอบคุณขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมครับ ขอบคุณมากครับ
I'm the paradigm, I do things that can't be done, and I'll do it again. And I know everybody wanna be a playing the game, but I was put here to win. And I ride solo, no slow-mo, can't come down, I just go. And I did it all by myself, this my stage, and I won't fold.
No.